ครับครับสวัสดีครับ
วีรชนตั้มสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้กำกับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ไปสกลนครกรุงเทพครับ
พอดาวบันดอนค่ะอันนั้นธัญญา
เทวดา
ชีวิตค่ะที่อยู่ในเรื่องด้วย
เสียงบอกคือเสียงเพลงเนาะ
อ่าพ่อยาสุกิจ
ไอ้กิ้งกิ้งรักกิ้งกิ้งก็ไม่สน เรามันจะเสียงบอกคือเสียงบอก
มารู้จักนักร้องนายรู้จักนักร้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันพฤหัสวันศุกร์ พฤหัส
วันนี้สิบเอ็ด
วันพฤหัสวันพฤหัส เพราะว่าเราออกเราจะไปงานในนั้นด้วยเราไว้
หนึ่งสอง สาม
โอเค เขาจะไปสืบปกครอง
เชิญร่วมบันทึกภาพได้นะคะเชิญค่ะ นายเอาอีกสักเพลงหน่อย ไป อ่าอย่างนี้น้อง อันนี้ผู้ที่สวมบทเป็นฮันนี่ค่ะ
คนแก่ตั้งแต่ภาพ
น้องแจน
น้องทีก็ลอก ก็ลอกตามสคริปต์ที่ให้มาเลยตามบทตามอะไร
ไม่กำลังมอง
ครับครับ
มีมีนี่ภาพจริงใช่ไหม
ภาพจริงค่ะนาย อ่าแม่ป้ามาบ่ อ่าแม่ป้ามาแม่ป้ามา ในการสร้างค่ะเชิญค่ะคุณบุตรบงนะคะผู้อำนวยการสร้างหนังเรื่องนี้ค่ะ เชิญค่ะ
รัว
อันเย่เจ้าเฮ็ดหยังเย่ เจ้าเฮ็ดหยังค่ะท่านผู้ว่าเดินทางมาจาก อุบลราชธานีนะคะเพื่อมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
ปรบมือท่านหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือ ค่ะดาราประกอบของพวกเราทั้งหมดเลยค่ะค่ะวันนี้นี่คือดาราประกอบนะคะของฮันนี่ศรีอีสานค่ะ ของพวกเราด้วย ผู้ถ่ายทำสัปเหร่อ การคุณล่ะค่ะ
เชิญเลยครับ
อันพ่อแม่ก็ยัง
โอเค
ค่ะ อ่าไอ้ฮันนี่แม่พ่อลุ่ม
เอาท่าไหนท่าไหน
ได้ชุดท่า
เอาเอาเอารักก่อน
เอารักก่อน
ภาพนี้เราจะบันทึกไว้ในความทรงจำถ้าหนังตาม ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
ไม่เอาไม่เอาต้องบอกว่าเขาบอกว่าพร้อมกันนะฮันนี่ปังปัง
หนึ่งสองสาม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาถรรพ์ฮันนี่
อาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำปังปัง
โอเค
เอาไงค่ะ
หนึ่งสองสาม
อาถรรพ์ฮันนี่ ราชินีหมอลำปังปังปัง
ไปดูว่าชีวิตจะมีอะไรมากกว่านี้ไหม
ก่อนที่เช่าอะค่ะ
ใช่มาในนั่งใจพระเอกครับเริ่มต้น เริ่มต้น
คนที่รักษาประโยชน์ของวันนั้น
นอนสะเทือนลา ลับตาแม่สีกอม นอนผู้แก้วลา
เฮ็ดให้โด่งดังสมดังใจ
อยากได้อยู่จ้ะพ่อใหญ่
เอ้า คันอยากได้อีหลี พ่อใหญ่สิถ่ายทอดวิชาให้ ยกขันครูมา
ครอบครัว
มีธุระหยังล่ะครับ
คือมันจั่งซี้พ่อ สิมาหาพ่อกับแม่มื้อนี้
ชวนอ้ายแพงไปนำ
เออเออดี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 
วันนี้ท่านผู้ว่ามาดูหนังเรื่องอะไรครับวันนี้ครับ
จะมาดูหนังเรื่องอาถรรพ์ฮันนี่ ราชินีหมอลำ นะครับ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นรอบ ปฐมฤกษ์สำหรับพวกเรานะครับ
ครับ
เชิญชวนพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีนะครับการแสดงแล้วก็นำเอาประวัติของฮันนี่ศรีอีสานราชินีหมอลำมาให้พี่น้องได้รับชมประกอบกับ บรรยากาศที่น่าชมเชิญนะครับ
เห็นเห็นว่าถ่ายทำที่ไหนครับที่ที่กาฬสินธุ์ใช่ไหมครับ
ถ่ายทำที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านจะได้ดูพระเอกหลายรุ่นครับ มีตั้งแต่รุ่นเด็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่และรุ่นพิเศษด้วยครับ เชิญนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
หนัง อาถรรพ์ฮันนี่ศรีอีสานนะครับมื้อนี้เดี๋ยวไปพ่อพ่อใหญ่ดาวบ้านดอนพี่น้องครับ เดี๋ยวที่ให้พ่อใหญ่ดาวบ้านดอนไปงานกาชาดอุบลราชธานีของเรานะครับพ้อกันนะครับพี่น้องครับงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีกับพ่อใหญ่ดาวบ้านดอนและผู้ว่าอุบลคนบ้านๆครับ
ขอเพลงหน่อยครับขอเพลงหน่อยครับ ไม่มีสคริปต์นะคะ
เมืองยศสุนทรแต่ก่อนแต่การย้ายจากโบราณมาขึ้นจังหวัดยโสธรที่เกิดบ้านเก่าของดาวบ้านดอนเสียงหวานหวานเขาอ่อนจากลุ่มลุ่มลำน้ำชีนี่ครับตัวจริงครับตัวจริงครับ ผมจะไปทำคลิป ประชา